อยู่วะนี่นะครับ เฮ้ย นี่พี่น้องโอ้โหตายแล้วพี่น้องไอ้แต้มแรกมาแล้ว โอ้ โห ตัวตายพี่น้อง อ๋อมา โอ้หลังนี้ หลังนี้มีอาการพี่น้องนั่นนั่นนั่น นั่นน่ะอู้ อ้าวติดอยู่พี่น้องนี่ อ่ะขออนุญาตเก็บครับผม ว้าว มีดึง อู้ติดอีหลีพี่น้อง ปลาคอปลาคอ นี่ครับนี่ครับ โอ้ขออนุญาตเก็บครับผมพี่น้อง ว้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มที่สามครับพี่น้องนี่นี่ลังนี่ เออ ขาดพี่น้องนี่นี่นี่ลังนี่ ขาดไปซื่อๆนี่พี่น้อง อู้บน่าเสือพี่น้องนี่ ขออนุญาตไทยด้วยครับผมเอ้ย <laughs> ได้ เอฟ ซี ใหม่แล้วครับผมโอ้ครับผมมาใส่เบ็ดเจอลุงครับผมแล้วก็เลยดิ
อ่า
มาให้เบิ้งติดตามช่องครับผม
ครับครับ ครับ ติดตามตลอดครับ
ครับผม เอฟ ซี ครับ
<laughs>
ครับผมเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันครับเราเปิดเบิ้งนะครับ ลองเบิ้งเล่นๆเบิ้ง โอ้ย
ช่วงตะกี้บ่ช่วงนี้ปึ๊บ มาเนี่ย
ครับ
ว่าไงบ่หอยจูบ รอจะผลมาโอ้เดี๋ยวไปทำไงนี่
โอ้ย น้องแมนครับ
สูงเท่านี้บ่ได้เลย
ครับ
เต็ม หอยจูบนั่น
บ่ครับ
เออหอยเฉลี่ยแห้งคักเฉลี่ยบักหลายหนึ่ง
บ่ นี่บางครั้งผม
เออ
ปีที่เราไปใส่ได้เกือบสองโลปลาคอตัวเกือบสองโลใส่อ่ะ
บ่อยู่อันหัวส้นเนี่ยบ่
ต้องขา
อ่าอ่าอ่ามามาเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาติดตามติดตาม
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
<laughs>
มันมัน นะจะช่องนั่นแหละ เยี่ยกระปูพี่น้อง เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นมาทักทายพี่น้อง เลยคุยกันโดนเติมพี่น้องเดี๋ยวจะค้ำกันขออนุญาตใส่เบ็ดนะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดนะพี่น้องนะจะค้ำก่อนครับผมไปครับลุ้นกันตอนเช้านะ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปยามเบ็ดน้ำกันพี่น้องสำหรับเช้านี้ กับเบ็ดริมห้วยนะพี่น้องเนาะใส่เบ็ดเหยื่อเขียดเลยเหยื่อปูไว้น้ำกันพี่น้อง อู้เช้านี้ หนาวแห้งพี่น้องนะครับ หมอกลงจัดเลยพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ไปครับผมไปลุ้นเบ็ดน้ำกันครับจะมาหรือบ่มาครับผมไปครับ หนาวแห้งพี่น้องมื้อนี้ แล้วนัวจะบ่หนาวพี่น้อง สิบห้าสิบหกองศาแต่ว่ามันอุ่นขึ้นแล้ว หนาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หมอกลงจัดเลยมื้อนี้ครับ โอ้ปลาจะกินเหยื่อให้บนนี้พี่น้อง นะฮะ เหยื่อเขียด หลังหนึ่งอยู่หันไปใส่พี่น้อง โอ้ โอ้เขียดอยู่คือเก่าพี่น้องเลย <laughs> อากาศหนาวแห้งพี่น้องนี่ นึกว่าจะบ่หนาว นะฮะ โอ้นิ่งเลยครับเอาเดี๋ยวค่อยเก็บมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ นะครับฝั่งตรงข้ามใส่เบ็ดอยู่สองฝั่งของห้วยเลยพี่น้องเอ้ย เด้มื้อนี้ จะมีแต้มมีพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ฮะ อากาศจังซี่ <laughs> เดี๋ยวมันมาใส่รอบปลาไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยหนาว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  เฮ้ยหลังนี้โอ้เฮ้ย โอ้เบ็ดจมเลยพี่น้อง นี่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  นี่ใส่เบ็ดเหยื่อปูไว้เด้อพี่น้องนี่นี่ อยู่บ่ โอ้ โอ้ บ่อยู่แล้วมั้งนี่ เบ็ดจมเลย โอ้ โอ้บ่อยู่พี่น้อง พุ่นนะครับเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ การหลังแรกก็บ่อยู่แล้วพี่น้องนะครับ เบ็ดจมเลยไหม เอาบ่อยู่พี่น้อง เกี่ยวหญ้า เสียดายเสียดาย เอาเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง อู้หลังนี้ก็จมพี่น้อง เอา เอายังเดี๋ยวบ่อยู่จักหลังบ่นี่ นี่ฮะนี่ก็มีจมโอ้บ่อยู่อีกแล้วนี่ โอ้หลุดเดี๋ยวเราพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้สองหลังติดเลยพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> ตายแล้วบ่ได้มายามตอนคืนสิเหรอพี่น้อง นะฮะ โอ้ เคี่ยวผักบุ้ง ผักเอผักเกษตรน้ำ โอ้ยบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย สองหลัง งอลงงงอยู่เลย โอ้ยตายแล้ว สองหลังเอาบ่อยู่เลยพี่น้อง <laughs> นี่ฮะ สองหลังติดเลย โอ้คือจะตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ครับตัวนี้ฮะ สองหลังเลยไหม นะครับติด โอ้ยผักตบตายแล้วหลายหลังนุ่มจากทัดทิ้งใส่เป็นสิพี่น้อง เอาไว้อยู่เลยไหม โอ้ โอ้เสียดายครับผม ไปยามต่อไปครับผม ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดต่อไปพี่น้องอู้ เสียดายสองหลังเมื่อกี้นะพี่น้องเนาะ อู้ นุ่มจากรับพระทินกันยังว่ามัน สิอยู่ไหมสองหลังเลยไหมบ่อยู่เลยไหม เกี่ยวไอ้ผักเกษตรน้ำพี่น้อง เอาบ่อยู่ไหม โอ้ยดินอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็อยู่คือเก่า โอ้โห สิโศกหิมะนี่เด้อครับ <laughs> เดี๋ยวที่ยดทางเอ้ย เสียดายเสียดายสองหลังเมื่อกี้ เอาอยู่เอาอยู่ขึ้นเก็ด โตงามอยู่ เป็นงลงงงเลยไหม อืม จังได โอ้เหยื่อปูเขาก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผมพี่น้อง โอ้เสียดายพี่น้องโอ้ เป็นทางหนูพี่น้องเอ้ย เป็นเลือบเติบพี่น้องเอ้ย คุณนะครับห้อยทางหนูมันแลน นะฮะ ห้อยหนูแลน นี่ใส่เหยื่อปูไว้ เหยื่อปูก็อยู่สบายดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้บังไข่หนูพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้เป็นแต่น้ำมาใส่ได้ว่าอยู่บ่ใส่เลยเนี่ยดักดู นะครับ ทางมันพุ่นนะพี่น้อง โอ้ทางหนูเต็มเลยกับไข่หนู โอ้ยอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ๊ะปลาว่ากินเหยื่อเลยไหมนี่ทางนี้ ใส่เหยื่อปูไว้ อืม เดี๋ยวเขามาเก็บ หลังนี้ดิ การป่ะ มีพายน้ำ โอ้เนี่ยเขียดเยอะลอยเชียวครับพี่น้องเอ้ย อ่ะครับผมยามไปเรื่อยๆครับ ไปครับพี่น้องยามต่อไปครับผม ตามหาแต้มแรกกัน อู้ นะครับพี่น้องอู้ไอออกปาก หนาวแห้ง <laughs> นะครับหมอกหลายหลายพี่น้องตอนเช้านี่ เบิ่งในโทรศัพท์บ่รู้ว่าจะเห็นบ่พี่น้องนะครับ ไปครับผมตามหาแต้มแรกกัน โอ้ย นี่เหยื่อยังลอยอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่กินเหยื่อให้หนุ่มจากหลายพระทินเลยทั้งนี้ โอ้เสียดายสองหลังแรก งอลงงงอยู่ บ่กินเบ็ดเลยไหม หลังนี้ล่ะโอ้ก็เป็นจังซี่ โอ้หลังนี้ มีห้อยกินพี่น้อง นะครับ ห้อยสะบัดเบี้ย <laughs> เบ็ดเปียกเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปอยู่อีกแล้วพี่น้องอู้สามหลังแล้ว สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ยหายนี่ ใส่เบ็ด โอ้ หลังนั้นเนี่ยปูคืออยู่คือเก่า โอ้บ่กินครับพี่น้องอ่ะ พยายามต่อไปครับผม นะครับหมอกลงเต็มเลยครับ โอ้ยสุดยอดพี่น้องไปยังไม่ทันถึงแต้มเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ หมอกลงจัดเลยพี่น้องแต่เช้าแล้ว สุดยอดครับ ไปครับพี่น้อง ยามหาแต้มกัน
พี่น้องพร้อมนะครับ
โอ้ เนี่ยเขียด ตายครับพี่น้อง บ่กินเหยื่อ นี่ก็อยู่คือเก่าครับ <laughs>
อาเรียนเชิญท่าน
หมายงามงามอยู่พี่น้องอยู่นี่พี่น้อง ที่ใส่ได้ปลาคอใหญ่อยู่เริ่มอยู่บนนี้
จันทร์ตสถิต
โอ้ปูตายเว้ย
จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยครับเชิญครับ
โอ้ โอ้ยปูตายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ้ำไป นะครับ
พี่น้องพร้อมนะครับ
ยามตลอดแนวเลยพี่น้อง
เรียนเชิญครับ
เบ็ด
เทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ทุกท่านขณะนี้ครับเราสถิตที่
ตายบ่เขียด
เทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยครับ ทุกท่านน้อมประนมมือ เพื่อแสดงความคารวะต่อพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
อยู่คือเก่า ไปเดี๋ยวมาเก็บครับ โอ้ย กินกับเห็นโอ้ นี่กินเนี่ยกระปู อยู่เหมือนเดิม กระปู เนี่ยเขียดโอ้ยเนี่ยเขียดอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้โหนะครับหมอกครับพี่น้องไปยัดเก็บครับผม ไปครับพี่น้อง พยายามเบ็ดน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังพอท่านเจอแต้มแรกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหมอกก็ลงคักพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยไปครับผม ตอนนี้สามสี่หลังพี่น้อง ครับผม ไปครับพี่น้อง โอ้ยยังมีแต้มหมดเลยพี่น้องนี่ อากาศสุดยอดเลยไหม นั่นก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้เหงาแท้เงียบเหงาแท้มื้อนี้ ตรงแต้มบ่นี่ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้หลังนี้ยังคือเก่าพี่น้องเลย ฮะยังเหลืออยู่เขาพี่น้องเลย โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ยังบ่มีแต้มเลยพี่น้องเลยนะครับ หน้าไฟ หน้าไฟเลิกๆเลย ครับ ครับผมยามไปเรื่อยๆ <laughs> คันเหยื่อมันเหลือหลายก็ถือว่า ใส่ถิ่มไว้นะพี่น้องเนาะนะครับโอ้ อากาศก็เป็นขนาดนี้ โอ้นี่ ค่อยดึงพี่น้อง อยู่บ่นี่นะครับ เฮ้ย นี่พี่น้องโอ้โหตายแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว โอ้โห ตัวตายพี่น้อง อ๋อมาแล้วพี่น้องแต้มแรก เอ้ามันมาหน่วยจะบ่ได้แต้มแล้ว นับแต้มพี่น้อง โอ้โหเอาใส่สวยๆเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่อยู่กลางนี่เลยฮะ กลางเครื่องเลยอ่ะเก็บครับผม เก็บแต้มครับ เก็บแต้มพี่น้อง โอ้หนึ่งแต้ม ถือว่าตาย มันมันครับ เขาโบตาเลย อ่ะถือว่ามันเป็นแต้มแรกพี่น้อง นับแต้ม มันครับ ไปครับพี่น้องแต้มแรก <laughs> อ่ะเริ่มต้นหมานแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้หลังนี้เลยโอ้ กระปูหุ่นไปไตอยู่คุณหุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเขาไปจัดการมันพี่น้อง เอ้ย ยามต่อยามต่อ อู้ หลังนี้มันบ่ งอสั่นหรือว่าเป็นจั่งสั่นเอง โอ้หลังนี้ก็ห้อยมีห้อยดึงพี่น้อง นี่ฮะ โอ้หลังนี้ก็มีห้อยดึงพี่น้อง นะครับ แต่อยู่บ่ โอ้ โอ้หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหดึงแบบนี้เอาบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เบ็ดอ๋อลงงงเลย ติด ผักกระเฉดอีกแล้วพี่น้องเฮ้ยเอาบ่อยู่ โอ้นี่แหละบ่ได้มาใส่ยามตอนขึ้นเป็นสิล่ะพี่น้อง อ๋อ หลุดพี่น้องเอ้ยหลังนี้ ขออนุญาตเก็บครับ เนี่ยปูอยู่เข้าพี่น้องเอ้ย หลังยังผ่านงอหลุดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ไปครับพี่น้อง ยามไป ในวันอากาศที่มีหมอกเลยพี่น้อง <laughs> ตามหาแต้มที่สองกัน แต้มแรกเข้ามาแล้ว <laughs> นี่โอ้ ตายบ่เขียด โอ้เขียดตายพี่น้องเอ้ย ขอมาค่อยจัดการครับ มันเหลือหลายหลังนี่นุ่มจากลาปะทินก็จะใส่ถิ่มไปนี่พี่น้อง โอ้ เป็นไงมั่ง เป็นสีกระดอกกระเดกแท้เบ็ด โอ้เบ็ดตายพี่น้องเนี่ยเขียดตาย นั่นก็ตายมั้งเนี่ยพี่น้อง ไปไปครับผม เก็บครับ โอ้หลังนี้ หลังนี้มีอาการพี่น้องนั่นนั่นนั่น นั่นน่ะอู้ อ้าวติดอยู่พี่น้องนี่ อ่ะขออนุญาตเก็บครับผม ว้าว แต้มที่สองมาแล้วครับพี่น้อง ใส่งามๆเลย นะฮะ ตำคือลือเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่มุมปากบนเลยพี่น้องเอ้ย นะมาแล้วครับแต้มที่ทองสองพี่น้องโอ้ ใส่ตรง อ่ะเป็นของเราพี่น้อง ตรงนี้น่าจะเป็นเหยื่อปูพี่น้อง <laughs> เนี่ยเขียดเนี่ยโอ้น้ำมูกไหลพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นแห้ง อ่ะ สองแต้มแล้วครับมันมันครับ เสียงเพิ่นทำบุญกันพี่น้อง ไปครับผมมันครับ ไปครับพี่น้อง มาแล้วสองแต้มพี่น้องสำหรับเช้านี้ <laughs> อ่ะลุ้นแต้มที่สามกันนะพี่น้องเนาะ โอ้เนี่ยก็ เหลือหลายอยู่พี่น้องนะครับ หลังนี้ก็เนี่ยเขียดเหลืออยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวคิดนมเขียดทอดปลาทิน คิดว่าเหยื่อมันเหลือ หลายอยู่พี่น้องก็คิดว่าจะใส่ทิมไว้นะพี่น้องเนาะ เนี่ย ตายดิอ้าวยังไม่ได้ตาย แต่ก็จะว่าใส่ทิมไว้นี่แหละพี่น้อง นี่ฮะ เงี้ยเหยื่ออยู่ครับพี่น้องเลยนะฮะ อะไรเหยื่อเรือก็ใส่ทิมไว้พี่น้องตอนแรกเคยมายามครับ ครับพี่น้อง ตามหาแต้มที่สามกัน โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิม เหยื่อเขียด เหยื่อเขียดเรายังอยู่เหมือนเดิม เหยื่อเขียดเขาก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่ถิ่มนี่แหละ ตายบ่เด้ คือนอนเอ็งเลงอยู่สิ โอ้ยังไม่ได้ตายพี่น้อง ไปขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง หลังนี้ขาดไหมพี่น้อง นี่ฮะ เฮ้ยขาดเด้งเด้พี่น้องนี่นี่หลังนี่ เออ ขาดพี่น้องนี่นี่นี่หลังนี่ ขาดไปซื่อๆนี่พี่น้อง อู้บ่น่าเชื่อพี่น้องนี่ ปาด มีไผมานี่บ่ได้พี่น้องเนี่ย เออขาดไปซื่อๆนี่พี่น้องนี่ ใช้เบ็ดเนี่ยปูงเนี่ยพี่น้อง นะครับ โอ้สายย่างดีเลยมันน่าขาดเลยพี่น้องเลย โอ้ยน่าสงสัย เออขาดได้ยังไง โอ้เสียดายเสียดายครับพี่น้อง โอ้ขาดเซ้ยพี่น้องเอ้ย เออเออพอไปยังพี่น้องไปยามต่อครับผม ครับพี่น้องนี่ เสียดายพี่น้องขาดได้จังไดพี่น้องนี่ เบ็ดเหยื่อปูยังดีเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังนี้มีอาการพี่น้องนี่ หลังต่อกันนี่มีอาการครับ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะปัดขึ้น ขอวางไว้ก่อนเด้อ หลังนี้มีอาการนี่นี่ฮะ มีดึงมีดึง อู้ติดอีหลีพี่น้อง ปลาคอปลาคอ นี่ครับนี่ครับ โอ้ขออนุญาตเก็บครับผมพี่น้อง ว้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มที่สามครับ อยากเก็บครับ มาแล้วพี่น้องสามแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเก็บครับผมโอ้ทางสั้นพี่น้อง <laughs> มันมัน ไปครับพี่น้อง ยามต่อครับ <laughs> ได้สามแต้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียดายแต่เบ็ดขาดนี่พี่น้องงงมันขาดได้จังใดเนี่ยนะพี่น้อง โอ้สายนี่ยังดีเลย ก็น่าขาดไหม เหมือนค่อยโดนตัดเลยพี่น้อง โอ้ยอันนี้ครับ เนี่ยปูคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย นั่นก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องไป ยามไปเรื่อยๆพี่น้องเหลืออยู่มันสองหลังพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้หลังสุดท้ายก็ ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับ <laughs> พอกินเหยื่อเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับเช้านี้มันว่าได้สามแต้มพี่น้อง ส่วนเบ็ดนี่หนุ่มจากลาปทินคิดว่า จะใส่ถิ่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมายามกันตอนแลงอีกเท่านึง เราจะมานหรือบ่มานเราเอาเหยื่อมาเปลี่ยนน้ำพี่น้องไปครับผม ครับผม พี่น้องครับสำหรับภารกิจเช้านี้ก็ได้ไปทั้งหมดสามแต้มงามๆเลยพี่น้องนี่ครับ แล้วก็เบ็ดหล่อนอีกประมาณเกือบสิบลังแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนแรกว่าจะ นี่ใส่ถิ่มไว้หรือว่าตอนแรกเขามาใส่เปลี่ยนเหยื่อพี่น้องเนาะ แต่ที่หนุ่มจากวัดพระทินก็สงสัยคือนี่พี่น้องนี่ นะฮะ มันขาดได้ยังไงพี่น้องว่าน่าขาดนะพี่น้องนี่ มันคนมาตัดเอาเด้พี่น้องนี่นี่นะครับ เบ็ดลังนี่พี่น้องโอ้เสียดาย เหยื่อปูก็พี่น้องน่าจะตัวใหญ่อยู่คันเบ็ดคันปลาดึงขาดนะคันคนบ่เอานะพี่น้องเนาะ <laughs> คิดว่าปลาดึงขาดซ้ำจะได้เบิ่งบ่ดีเนาะพี่น้องนั่นนี่ฮะโอ้เสียดายเสียดาย ครับผม ก็ถือว่าพอได้ต้มเนี่ยพี่น้องใส่งามๆด้วยพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวบ่เบิ่งกันตอนแลงหนุ่มจากลาเพชรนินเดี๋ยวลองมายามเบิ่งลองลองเปลี่ยนเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะหรืออาจจะเอากับเหล็กเนี่ยมาใส่น้ำพี่น้องว่าเห็นขวยหนูอยู่พี่น้องสำหรับเท่านี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง <laughs> สามแต้ม กับสำหรับมื้อนี้โอ้หมอกหนาอีหลีพี่น้องอากาศหนาว หมอกลงแฮงครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่พี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มันๆครับ